โอ้นี่มันหมูกรอบหรือว่าตึกแถวห้าชั้นกันเนี่ย กุ้งแม่น้ำตัวเบิ่มๆหัวเยิ้มๆแบบนี้ข้าวสวยต้องเข้าแล้ว ที่ถนนพระรามสองแม้ว่าถนนจะยังสร้างไม่เสร็จ แต่ร้านนี้สร้างเสร็จแล้ว วันนี้พาญาติสาวโสดมาเร่ขายเอ้ย มาลิ้มลองความอร่อยที่ร้านแสนเฮง ร้านอาหารจีนกวางตุ้งสไตล์ใหม่ เมนูของร้านนี้มีเพียบเลยกินได้ไม่มีเบื่อ ภายในร้านนี้ก็ตกแต่งสไตล์ฮ่องกงยุค เก้าสิบ ถ้าวงกาไวมาเห็นก็คงต้องขอถ่ายหนังสักเรื่องหนึ่งอาหารร้านนี้เจ้าของลงมือปรุงเองเชฟป๊อปจอมยุทธที่เก็บประสบการณ์จากต่างประเทศมาเพียบโอ้ยอาหารแต่ละจานเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับ เปิดตัวด้วย signature มะเขือยาว ทอดมากรอบๆหวานมันเค็มลงตัว มาร้านนี้ไม่สั่งถือว่าพลาดเลยนะครับ ส่วนเมนูนี้ชื่อว่าข้าวผัดหยางโจวข้าวเนี่ยนะเขาผัดมาร่วนไข่อมข้าวเลย หอมกระทะ ส่วนนี้ก็ห้อยจ้อปู ไม่สิ ต้องเรียกว่าห้อยจ้อปู ส่วนเซตนี้ก็คือสุกี้หม้อไฟหมู น้ำซุปเนี่ยเขาตุ๋นสมุนไพรจีน กลิ่นนี่หอมกรุ่นเลย ไข่เนี่ยให้ขยี้หมูนะครับ ได้ feel สุกี้โบราณมากเลย นี่นี่นี่จานนี้ผัดถั่วแขกหมูสับหอมกระทะมากครับ อีกหนึ่งเมนูที่แสนยอดฮิตนั่นคือสุกี้เฮียหนวดกินคู่กับน้ำจิ้มโบราณนี่เข้ากันดีเลยครับ เมนูนี้ประทับใจข้าพเจ้ามาก มีความสับสนครับว่านี่หมูกรอบหรือว่าตึกแถวห้าชั้น เป็นหมูกรอบที่ช่างสมบูรณ์แบบอะไรขนาดนี้ เรียกได้ว่าเป็นขุมทรัพย์ของถนนพระรามสองเลย ดูดิ ขนาดน้ำจิ้มหยดยังไม่เช็ดต้องเลียมือ และสำหรับใครที่ชอบหมูแดง มันแทรกเนื้อครับรสออกหวานหอมกลิ่นอบความพิเศษของจานนี้ครับเขามีซอสเพียวเล ซึ่งทำมาจากขิงและแครอทกินคู่กับไข่เค็มไว้ตัดหวานจากหมูแดงครับ กุ้งแม่น้ำซอสพริกกระเทียมอันนั้นหัวโตขนาดนี้คิดดูสิมันเยอะขนาดไหนย้อยเป็นน้ำตกเลย สิ่งที่ขาดไม่ได้คือข้าวสวยร้อนๆครับน้ำในตักราดแบบนี้เลยหอมกระเทียมร้อยราดมันกุ้ง หอมน้ำซอสหอมมันกุ้ง ฟินน่าปิดท้ายด้วยขนมหวานเมนูนี้ชื่อว่าโคตรข้าวโพด ซึ่งในถ้วยนี้จะมีข้าวโพดย่างซุปข้าวโพดและไอติมข้าวโพด homemade บอกได้เลยว่านี่คือข้าวโพด assemble โคตรข้าวโพด ใครที่กำลังมองหาร้านอาหารจีนกวางตุ้งสไตล์ใหม่ร้านนี้เลยครับแสนเฮงร้านอยู่ปากซอยพระรามสอง สิบสองหยุดทุกวันอังคารเปิด สิบเอ็ดโมงปิด สามทุ่มแสนเฮงร้านอาหารจีนสำหรับคนทุกวัยอร่อยไม่มีผงชูรสและญาติผมโสดนะครับ